ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับ 67 นะ ลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับวันพุธนะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เมื่อวานนี้หลุดเนาะ ให้890มันมา9หลักร้อยอ่ะโอ้เน้นที่9กับ0มา9หลักร้อย แต่คู่วินเข้าอยู่4 5นะครับแต่ก็คงไม่มีความหมายหรอก เพราะว่า ไม่ค่อยจะมีคนจับวินเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่ามองข้ามนะครับดูด้วยนะครับเลขที่ชุดวินเนี่ยมันอาจจะมีเลขเด่นที่เราชอบนะครับ เราอาจจะชอบตัวใดตัวหนึ่งเราก็เอามาใช้ได้แทนกับที่อาจารย์ให้เด่นไปนะครับประมาณนี้นะสมมติว่าอาจารย์ให้เมื่อวานนี้ให้890ใช่ไหม อาจจะไม่มีคนชอบอาจจะมาชอบในชุด วิน4 5 6 7อะไรเงี้ยเลขของอาจารย์ก็มีนะชุดวิน5กับ6อะไรเงี้ยประมาณนี้เราก็จับมาใช้ได้นะครับประมาณนี้นะเป็นทางเลือกนะครับประมาณนี้วันนี้ก็จะมานำเสนอแบบ ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแบบหนึ่งใหม่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งก็ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับ มาดูกันเลยเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ภาพมันจะออกแบบ ตัวจริงหลอกว่ะ <laughs> ภาพที่ออกมาในวิดีโอมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ดูตัวจริงจะคักกว่านี้อีก <laughs> มาชมกันเลยนะครับ คักกว่านี้หมายความว่าไง เทคนิคเยอะแยะนะการทำตัดต่อวิดีโอเนี่ย ถ้าอาจารย์เข้ามาใกล้ๆเกินไปมันก็ ภาพมันก็จะนั้น อ้าว ดูกันเป็นไงเป็นกันช่างมัน มาไหมเดี๋ยวดูก่อน มาอยู่เนาะ มองเห็นอยู่ครับ คราวนี้มาดูจัดระเบียบใหม่นะ7 8 9เนี่ยเด่นทั้งหมดเลยอาจารย์จะเอาจับคู่ทั้งหมดเลยนะทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9นะให้เลือกเอานะครับให้เลือกเอาแบบสั้นๆนะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยจะไม่เอามาทั้งหมดนะจะเอาแบบสั้นๆมาให้เลือกนะใครชอบนอกเหนือจากที่อาจารย์จับคู่ ก็ได้นะครับประมาณนี้นะ หมายความว่ามันชอบให้7 8นี้มันชอบมา9อย่างเงี้ย ให้9กับ8มันชอบมา7เงี้ยอาจารย์ก็เลยจะจับคู่ทั้งหมดเลยคราวนี้จับคู่มันจะเป็นคู่อะไรครับก็มาดูกันนะครับ เอาเฉพาะเด่นสุดก่อนนะ9เป็นตัวรองค่อยว่ากันทีหลังนะ7 7 2นะครับเด่นนะ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับแบบนี้นะ อันนี้คือเด่นแล้วคราวนี้สาย8คราวนี้2 8 8 2 3 8 8 3 4 8 8 4นะครับอันนี้เด่นนะครับอันนี้นะ เป็นเด่นทั้งหมดเลยนะครับในวิดีโอก็จะมีอธิบายให้ดูอยู่แต่สำหรับกลุ่มไลน์เนี่ยก็คงจะ ไม่รู้คำอธิบาย ถ้าไม่เข้าใจก็มาดูที่ในคลิปอีกทีก็แล้วกันนะสำหรับกลุ่มไลน์นะ คราวนี้9นะครับตัวรองคราวนี้จะเอา9มาด้วยนะทุกคลิปทุกคลิปเลยครับจะเอาตัวรองมาด้วยเพื่อให้เป็นทางเลือก ให้เลือกเอาสมมติว่าใครชอบ7ก็7 2 7 3 7 4อย่างเงี้ย7 1ใครชอบก็7 1ก็จัดไปนะครับประมาณนี้7 7ก็จัดไปนะครับมาดูที่9คราวนี้9 2 9 2 9 3 9 4อย่างเงี้ยนะครับ แค่นี้นะคราวนี้ครับ เราเด่นที่7กับ8นะครับประมาณนี้นะครับโอเคตามนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปครับ มาดูคราวนี้เราเน้นที่7กับ8นะครับ ขอเลือกที่7นะ นี่7นะใครชอบ8ก็จัดไปครับ ส่วนชุดวินเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีละคู่หนึ่งในนี้ให้เลือกเอานะครับ ครับตามนี้เลยนะครับเราชอบ7นะ7ก็จัดเปลี่ยนไปนะครับตามนี้นะครับครับตามนี้เลยครับเรียบร้อยแล้ว9ตัวรองนะครับใครชอบ9ก็จัดไปก็จะมี92 93 94เกิดมันแฉลบมา91อีกหรือ95อีกก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะ คราวนี้ จะจับทั้ง3ตัวว่างั้นเถอะคราวนี้ มันจะหนีไปไหนมาดูที่วันนี้ครับประมาณนี้นะครับ บนล่างนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางวันนี้ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ